ตำรวจทหารตชด.ฝ่ายปกครองรวบเบนซ์เขาสามสิบหาบภรรยาคาด่านทองผาภูมิของกลางยาบ้ากว่า 1.4 แสนเม็ดจากนโยบายของร้อยโททศพล ไชยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพลตำรวจตรีไพโรจน์ คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพลตรีวิทยาจันทมาศผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 พันตำรวจเอกสุกิจก้องจตุศักดิ์ผู้กำกับการตชด. 13 ให้ทุกหน่วยงานสนธิกำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะขบวนการค้ายาเสพติดนั้นล่าสุดเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 พันตำรวจเอกมนตรีแตงโตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพันตำรวจโทธีรพรวิจิตรบรรณการรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพันตำรวจโทกฤตยุทธนุ่นชูคันสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีชุดหมวดลาดตระเวนที่ 1 เจ้าหน้าที่ร้อยตชด. 135 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิได้ร่วมกันจับกุมตัวนายอาทิตย์พึ่งไทยหรือเบนซ์อายุ 29 ปีอยู่บ้านเลขที่ 51/1 หมู่ที่ 5 ตำบลเขาสามสิบหาบ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีและนางสาวรัชดาเชยโตภรรยาพร้อมด้วยของกลางรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุแคปสีฟ้าหมายเลขทะเบียนนเนนททหาร 6845 กรุงเทพมหานครและยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน 146,000 เม็ดได้ที่บริเวณจุดตรวจร่วม3แยกทองผาภูมิหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เจ้าหน้าที่ข้างต้นได้รับแจ้งจากสายข่าวว่านายอาทิตย์และนางสาวรัชดาสองสามีภรรยาจะลักลอบขนยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าในจังหวัดชั้นในโดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุแคปสีฟ้าหมายเลขทะเบียนนเนนททหาร 6845 กรุงเทพมหานครเป็นพาหนะเมื่อทราบพันตำรวจเอกมนตรีแตงโตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิจึงสนธิกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนพร้อมออกหาข่าว ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่จุดตรวจร่วม3แยกทองผาภูมิจนกระทั่งเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 10 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่พบนายอาทิตย์พร้อมภรรยาขับรถยนต์กระบะลักษณะตรงตามที่สายแจ้งมาขับมาจากทางด้านอำเภอสังขละบุรีมุ่งหน้าตัวเมืองกาญจนบุรีเมื่อมาถึงจุดตรวจเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายผลการตรวจค้นพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวนดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ภายในลำโพงเครื่องเสียงที่ติดตั้งเอาไว้ที่แคปหลังเจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัวนายอาทิตย์และภรรยาเอาไว้พร้อมนำของกลางรถกระบะและยาบ้าจำนวน 146,000 เม็ดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิดำเนินคดีตามกฎหมายโดยนายอาทิตย์ให้การในเบื้องต้นว่าตนได้รับการติดต่อจากนายธนเดชให้ขนยาเสพติดจำนวนดังกล่าวไปส่งให้กับนายธนเดชที่บ้านพักในตำบลวังด้งอำเภอเมืองกาญจนบุรีโดยจะได้รับค่าจ้างในการขนยาเสพติดในภายหลังแต่ก็มาถูกจับกุมเสียก่อนซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิกำลังสอบปากคำนายอาทิตย์และภรรยาอย่างละเอียดเพื่อทำการขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไป